สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็เจอเนี่ยแหละครับผม เกษตรวิถีชาวบ้านครับ วันนี้เราจะมาดูในรูปแบบของบ่อปลาครับ เราจะมาปลามาปล่อยครับเนาะ มันจะเป็นปลานิลครับผมเนาะ ปลานิลจิรดา 4 ครับผมเนาะ ปลานิลจิรดา 4 น้ำเราจะปล่อยเข้ามาในรูปแบบของน้ำครับ 60 เซนติเมตรครับผมเนาะ ก็อยู่ประมาณ 60 ตันครับผมเนาะ 60 ตันก็เราจะปล่อยปลา 3,000 ตัวครับผมเนาะ ปล่อยปลา 3,000 ตัว ตัวละ 5 บาทครับผมเนาะ ตัวละ 5 บาท ตัวละ 3 บาทถึง 5 บาทครับผม ยังไม่ซื้อมาครับผมเนาะ แต่เราก็คำนวณไว้ก่อนครับผมเนาะ ค่าอาหาร แล้วก็ค่าปลา แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟที่มีออกซิเจนเข้ามาด้วยก็ประมาณหมดสักประมาณ 30,000 ครับผมเนาะ 30,000 ครับผมเนาะ คำนวณแล้วก็ได้ประมาณสัก 2 ตันครับผมเนาะ 2 ตันก็คำนวณแล้ว ถ้ากิโล 55 ถึง 60 ครับ เราขายส่ง 55 ถึง 60 ครับ เราขายส่งเนาะ ก็เป็นอีกรูปหนึ่งคือที่เราได้กำไรประมาณสัก อยู่ประมาณสัก 30,000 นี่นะครับ บ่อหนึ่งครับผมนะ ถ้าจับหนึ่งครั้งครับผม ถ้าเราซื้อมาประมาณ 5 บาท ตัวละ 5 บาท ก็เลี้ยงประมาณ 3 เดือนครับผมเนาะ ถ้าเรามีห้าบ่อ ห้าบ่อก็ได้ เขาเรียกว่าหมุนเวียน 3 เดือน 3 เดือนต่อสองครั้งครับผมเนาะ ก็ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งก็เฉลี่ยแล้วก็ได้ประมาณสัก 50,000 ครับผมเนาะ 1 เดือน 50,000 บาทครับผมเนาะ ก็ได้กำไร 50,000 บาทครับผมเนาะ นี่ก็เป็นผลสำเร็จสุทธิที่เราได้กำไรครับผมเนาะ ค่าอาหารเราก็ซื้อมากักตุนครับผมเนาะ ก็ประมาณหมดประมาณบ่อละ 10,000 ถึง 10,000 บาท ถึง 15,000 บาทครับผมเนาะ แต่ว่าตัวมันจะในรูปแบบของเจริญเติบโตในรูปแบบของอาหาร อาหารก็โปรตีน 42 เพจแรกก็ 42 ครับผมเนาะ แล้วก็ 32 แล้วก็มา 28 ครับผมเนาะ แล้วครับผมเนาะ ก็เป็นในรูปแบบของ 17 โปรตีน 17 ก็มีครับผม อาหารสัตว์กินพืชครับผมเนาะ ก็ได้ประมาณบ่อหนึ่งก็ประมาณ 30,000 ครับผมเนาะ บ่อ 30,000 บ่อละ 30,000 บาทครับ บ่อละ 30,000 เรามีห้าบ่อครับผมเนาะ เรามีห้าบ่อ ห้าบ่อ เลี้ยงอยู่ 3 เดือน เลี้ยงอยู่ 3 เดือนกว่าๆ ครับผม 3 เดือน 3 เดือน เราเอามาในรูปแบบของ 3 บาทถึง 5 บาท เลี้ยงอยู่ประมาณได้ 2 ตัวต่อกิโล บางครั้งก็เราเลี้ยงขึ้นมาในรูปแบบของได้ 1 ตัวต่อกิโลครับผม 1 ตัวต่อกิโล ก็หลักๆ แล้วก็ประมาณสัก 2 ตัวกี่กิโลนะครับ ประมาณ 7-8 ขีดครับผมเนาะ ก็ได้ประมาณสัก 30,000 บาทครับผมเนาะ ได้ 2 เดือน 3 เดือนต่อสองครั้ง ก็ประมาณเฉลี่ยแล้วก็ได้ประมาณ 50,000 บาทครับผมเนาะ 1 เดือน 1 เดือนแล้วก็ในรูปแบบการลงทุนแล้วก็รูปแบบหักค่าใช้จ่ายออกมาหมดแล้ว เราก็ได้ประมาณค่าน้ำค่าไฟครับผมเนาะ ก็ได้ประมาณเดือนละ 50,000 ครับผมเนาะ เฉลี่ยประมาณเดือนละ 50,000 ก็พออยู่ได้ครับผมเนาะ เราลงทุนไปก็ประมาณ 600,000 บาทครับผม ประมาณ 600,000 บาท ประมาณ 600,000 บาท เราลงทุนไป 600,000 บาท เราได้กำไรในรูปแบบของเดือนทุกเดือน ในรูปแบบของจัดจ้างในรูปแบบของพ่อค้าแม่ค้าที่รับมาเหมา ในรูปแบบของเหมาปลาครับผมเนาะ เหมาในรูปแบบของบ่อ หน้าบ่อ หน้าบ่อก็ราคาประมาณ 55 ถึง 60 ครับผมเนาะ ถ้าในรูปแบบของไม่ใช่หน้าหนาว ถ้าหน้าหนาวก็ปลามันจะขึ้นครับผม ก็ประมาณ 60 ถึง 65 ครับผมเนาะ หน้าบ่อก็ 60 ถึง 65 อันนี้ไม่ใช่บ่อดินครับ บ่อปูน ในรูปแบบของบ่อปูน อาหารการกินมันก็สะอาดในเล็กน้อยครับผมเนาะ แล้วก็โปรตีนในรูปแบบของกล้ามเนื้อ มันจะเป็นในรูปแบบของเนื้อมันจะแน่นกว่า แล้วก็เนื้อมันจะไม่ลุ่ย ส่วนซุย ในรูปแบบของลุ่ยๆ หยุดหลุด หลุดลุ่ยๆ ประมาณนี้ครับผมเนาะ เนื้อก็จะไม่คาว เนื้อมันจะไม่คาว แล้วก็ในรูปแบบของเนื้อมันจะเป็นในรูปแบบของไม่เหม็นกลิ่นคาวตม ไม่เหม็นกลิ่นคาวตมครับ เนื้อมันจะสะอาดกว่ากันครับผม แต่บ่อดินเราก็อนุบาลบ่อดินมาก่อน ก็เอามาลงนี้มันก็ไม่เป็นอะไรครับผมเนาะ ถ้าอนุบาลลงมาบ่อดินแล้วก็เอาลงมานี่มันก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็มาบ่อปูน แล้วก็จัดการในเรื่องของเลี้ยง แล้วก็เขาเรียกว่าบ่อขุน เรามาลงบ่อขุนครับผมเนาะ ก็ประมาณ 3 เดือน ถ้าตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่มากก็มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ประมาณ 2 เดือนครับ มันบ่อขุนครับผม อาหารโปรตีนก็ต้อง 32 ขึ้นไปครับผม ประมาณ 32 ประมาณ 28 28 32 ครับ ลอง 17 ก็เอามาในรูปแบบของเลี้ยงในรูปแบบของเตรียมรอจะเอาออกจำหน่ายออกครับผม รอจะจำหน่ายออกประมาณสัก 10 วันประมาณนี้ 10 วันก็ประมาณหมดประมาณสัก 3 กระสอบ 4 กระสอบนี่แหละครับผมเนาะ กระสอบปุ๋ยครับผมเนาะ ราคาต้นทุนก็ประมาณ 480 ครับผมเนาะ 480 480 500 ครับผมเนาะ ถ้าโปรตีนไฮเกรดก็ 1,200 ครับผม กระสอบหนึ่งครับ 1,200 30 กิโลครับผมเนาะ ก็มันก็เหมาะสมกับในเรื่องของราคาครับเนาะ ก็ลงทุนไป 600,000 บาท ลงทุนไป 600,000 บาท ก็แล้วก็ค่าลูกปลา ค่าอะไรจิปาถะก็หนึ่งบ่อก็ตกประมาณ หนึ่งบ่อนี้ก็ประมาณลงทุนไปทั้งเรียกว่าในรูปแบบของปลา แล้วก็อาหาร แล้วก็รูปแบบของจิปาถะ ในรูปแบบของงบประมาณแปลกแยก งบประมาณนอก งบประมาณใน ก็หมดประมาณสัก 30,000 นี่แหละครับ 30,000 กว่าๆ 35,000 ก็ขายออกมาก็ประมาณที่ได้ประมาณสัก 2 ถึง 3 ตันครับ 2 ตันกว่า ประมาณ 2 ตัน 5 ครับ 2 ตัน 2 ตัน 5 ก็ได้ประมาณสัก 30,000 นี่นะครับ เฉลี่ยแล้วไม่ตก เขาเรียกว่ามีเพดานประมาณ 30,000 ครับผม นอกนั้นถ้าในรูปแบบของที่มันไม่ตาย หรือรูปแบบของไม่ตาย หรือรูปแบบของที่มันไม่นอกน้ำก่อน ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง คือว่าเรียกว่ามันก็ประมาณสัก 20,000 ถึง 30,000 ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 ประมาณนี้ครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าอาหารมันแล้วแต่ภูมิอากาศ แล้วก็ในรูปของน้ำที่น้ำประปาที่เราดูแลรักษาด้วยครับ น้ำสะอาด ถ้าน้ำสกปรกมากเกินไป ปลามันก็ไม่กินอาหารครับผม ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่การเจริญเติบโตประมาณสัก 3 เดือนมันก็ลดขึ้น มันก็เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ 4 เดือนครับผมเนาะ การที่เจริญเติบโตของปลาก็เนื้อที่กล้ามเนื้อของมันสร้างกล้ามเนื้อกล้ามสร้างไขมันมันก็ลดน้อยถอยลงไป การกินอาหารมันก็ลดน้อยถอยลงไป ในรูปแบบของการที่เขาเรียกว่าถ้าในระบบไบโอฟล็อกมันก็กินในรูปแบบของเขาเรียกว่าวกวนเวียนไปในรูปแบบของไม่ใช่หมุน เหมือนกับมันมากินดิน พูดง่ายๆคือมันกินดินเนาะ ในเรื่องของปลาอาหารกินพืชนี่มันก็เป็นในเรื่องของปลานิล ปลานิลมันจะกินดิน กินโคลน กินโคลนกินดิน กินโคลนกินดินประมาณนี้ครับผม ก็เป็นในรูปหนึ่งเขาเรียกว่ามันจะวกไปวนมาเวียนไปเวียนมาในรูปแบบของการที่เราจะจำหน่ายออก ก็เป็นอีกรูปหนึ่งเขาเรียกว่าอาหารเขาเรียกออกมาเป็นในรูปของไบโอฟล็อกครับผม เรียกไบโอฟล็อก เปลี่ยนของเสียเป็นของดีครับ ของดีเป็นของเสียครับ มันก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่มันก็เลี้ยงในรูปแบบของไบโอฟลอคครับผมเนาะ ก็ประมาณ 3 เดือนกว่าๆ นิดๆ นี่แหละครับผม 3 เดือนกว่าๆ ก็จำหน่ายออกครับผมเนาะ ก็ประมาณ 2 ตันกว่า 2 ตัน 5 ครับผมเนาะ ก็ 2 ตัน 3 ไม่ตกขนาดนี้ครับผม ก็ไม่ ประมาณ 2 ตันนี่แหละครับผมเนาะ ก็ได้ประมาณ 30,000 ราคาสุทธิก็กำไร 30,000 ถึง 30,000 ขึ้นไปอยู่แล้วครับเนาะ ถ้าสูงสุดจริงๆ จังก็ประมาณ 40,000 กว่าบาท กำไรบ่อหนึ่ง 40,000 กว่าบาท ถ้าในรูปแบบของที่มันไม่ตายเลยก็ประมาณ 50,000 ครับผมเนาะ ก็ประมาณ 50,000 บ่อละ 50,000 ครับผมเนาะ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณสักสองสามบ่อก็ถ้ากำไรจริงๆ จัง ถ้าเอาทำไปทำมาในรูปแบบจริงๆ จังในรูปแบบนี้ก็ได้ประมาณเดือนละ 70,000 ครับผมเนาะ 60,000 70,000 70,000 60,000 70,000 ก็ไม่ขาดตัวขนาดนี้ครับผมเนาะ ก็เป็นอาชีพที่แนะนำให้ทำการลงทุนแล้วก็เลี้ยงดูในรูปแบบของที่อยู่เฉยๆ ครับ เขาเรียกว่างานอดิเรก งานอดิเรกครับ อยู่บ้านครับผมเนาะ การที่ลงทุนก็ไม่ได้งบประมาณก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ ลง 600,000 กว่าบาท แล้วก็ลงทุนในรูปแบบของเลี้ยงในบ่อนี้ก็ประมาณสัก 700,000 กว่าบาทครับผมเนาะ 700,000 กว่าบาทครับผม 700,000 กว่าบาท ถึง 800,000 นี่แหละครับ 7 ถึง 8 แสน ถ้าเลยลงรูปบ่อปลาไปด้วยครับ ลงห้าบ่อเลย ก็ประมาณ 7 ถึง 8 แสนบาทครับผมเนาะ นี่ก็ได้กำไรมาประมาณสักเดือนละ 50,000 60,000 ครับผมเนาะ ก็พอได้ในรูปแบบของทุนคืน ในรูปแบบของทุนคืน 500,000 600,000 ครับผมเนาะ ก็ 600,000 บาทครับผมเนาะ ค่าบ่อ ค่าอาชีพะครับผมเนาะ ก็เสริมกำไรไปเรื่อยๆ ครับผมเนาะ ครับผม คลิปนี้เราก็วิเคราะห์ไว้เท่านี้ครับ เราก็มาดูในรูปแบบของเราจะมาลงจริงๆ จังๆ ครับผมเนาะ ครับผม เราก็ลงมาแล้วครั้งหนึ่งครับ ผมก็ลงไปอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองนี่แหละครับผมเนาะ เราก็จะลงปลาครับผม แล้วก็ติดตามตอนต่อไปครับผมเนาะ เราจะเอาปลามาลงครับผมเนาะ ปลานิลครับผมเนาะ ตัวละ 5 บาทครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผม ลงมาก็เป็นในรูปแบบที่การเลี้ยงครับผม ระบบไบโอฟลอคครับผม แล้วก็ระบบธรรมดา มันจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน ระยะเวลา และก็รูปแบบของอาหารการกิน และก็รูปแบบสิ่งต่างๆ ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปวกวนไปวนมาครับผมเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม ติดตามด้วยครับ กับช่องเกษตรวิถีชาวบ้านครับผม สวัสดีครับ